นี่คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พิมพ์สามจุด ครับนี่ผมก็ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนี่เป็น เฉพาะพิมพ์สามจุดนี่ผมนี่นี่คือองค์ที่สามที่ผมถ่าย ครับถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับให้ท่านได้เปรียบเทียบกันระหว่างสามองค์ที่พิมพ์ แบบสามจุดหรือผมเรียกพิมพ์หน้าหนุ่มครับผม เรียกไม่เหมือนบ้านเขาครับ ก็ถ่ายทำให้ได้ดูก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แต่ดูลักษณะพิมพ์ดูลักษณะอะไรต่างๆก็พิมพ์ สามจุดทั้งสามองค์ที่ผมมีก็ดูจะ คล้ายกันนะครับเหมือนกันเกือบเกือบจะทุกจุด ครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมมี ก็ถ่ายทำให้ได้พิจารณากัน ให้ได้ศึกษากัน ครับนี่คือ รุ่นแรกของหลวง ปู่เอี่ยมวัดหนังเราพิมพ์สามจุดนะครับ ต้องดูด้านหลังแต่ด้านหลังผมพระค่อนข้างจะเยอะผมก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำให้เยอะๆเหมือนกับ หลายๆคนที่เขาถ่ายกันได้เพราะว่าผมมีพระค่อนข้างจะเยอะแต่ต้องการให้ข้อมูล ให้ครูบาอาจารย์ท่านได้ศึกษาจากสิ่งที่ผมมี ผมก็พยายามที่จะ ถ่าย แบบหน้าเดียวเพราะพระเยอะเดี๋ยวจะไม่มีเงินกินข้าวเพราะเรามันแค่เสียนข้างถนนเราก็ไม่ได้มีตุ้งมีตังอะไรเขา มากมาย พอที่จะ ถ่ายทำแบบเทคนิค หรือว่าอะไรต่างๆอย่างคนอื่นก็ได้ เพียงแต่ อยากจะให้ข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยที่พระที่มีอยู่ที่ผมสะสมมาเนี่ย ให้ครูบาอาจารย์และพ่อพ่อ แม่แม่พี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆหรือว่าลูกๆหลานๆที่ชอบพระได้ศึกษาพระกัน ครับ ก็อยากให้ได้มีข้อมูลเยอะๆแค่นั้นเอง ครับก็พยายามมาถ่ายทำลง YouTube ให้ดูกัน ครับสะสมมานมนานขนาดนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงสื่อเหมือนปัจจุบันแต่ทุกวันนี้ก็มีสื่อสาธารณะเราก็ สามารถที่จะ เอาออกมาอวดมาโชว์ ได้ก็ เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูกันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พิมพ์สามจุด ถ้าหากว่าจะดูหน้าหลวงพ่อก็ดูในคล้ายคลึงกันเหมือนกันเลยนะครับถึงว่าจะ ลอยความชัดเจนอะไรไม่ไม่ไม่เท่ากันเพราะว่าอาจจะ แบบปั๊มแต่ละครั้งแรงกระทบหรือแรงกระแทกอะไรต่างๆไม่เท่ากัน <laughs> มันก็เลยแบบทำให้จุดบางจุดอาจจะชัด องค์นู้นชัดองค์นี้ชัดหรือไม่ชัดอะไรต่างๆเต็มดิบางอย่างอาจจะ <laughs> ไม่ค่อยจะ เห็นอะไรชัดเจนอะไรเท่าไหร่ <laughs> แต่บางองค์อาจจะชัดเจนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแบบเทคโนโลยีแบบเหรียญรุ่นแรกๆ เทคโนโลยีเรายังแบบ หัดทำหัด ผลิตเหรียญกัน ครับก็เลยทำให้เหรียญแบบออกมาจะให้เหมือนกับเหรียญยุค ยุค ยุคปลายหรือยุคกลางก็ เลยยากหน่อย <laughs> ก็เลยแบบดูแบบลักษณะแบบ จะเอาแบบจริงจังอะไรแบบชัดเจนแจ๋วแจ๋วหรือว่าเป็นลางแจ๋วแจ๋วเป็นแบบไม่ชัดแจ๋วแจ๋วอะไรมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีมาตรฐานแบบยืนยันให้เป็นลักษณะอย่างที่พูดเนี่ยไม่เหมือนกับทุกวัน เป็นจุดก็จุดเหมือนกันหมดทุกเหรียญอย่าง แต่ยุคยุคแรกๆของเรามักจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> มักจะไม่ค่อยชัดเจนบางบางเหรียญหรือบางจุดหรือว่าโลหะบางบางอย่างโลหะแข็งโลหะอ่อนบางบางอย่างก็เหรียญ เหรียญแบบหนาเหรียญบางก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ จุดบางจุด ที่แบบ ไม่เหมือนกันและบางองค์ก็มีเหรียญแบบว่าแตก บล็อกแตกบางองค์แรกๆก็อาจจะไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ เอามาตรฐานยืนยันเอาองค์ใดองค์หนึ่งมายืนยัน ต้องคิดแบบองค์รวมเลยแบบศึกษากันแบบรวมๆครับครูบาอาจารย์ ครับก็เลยผมว่าเป็นอย่างนั้นนะ ในความรู้สึกของผมแต่เรื่องพระนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับครูบาอาจารย์เป็นเรื่องที่ยากมากนะผมก็ ผ่านสนามมาก็โหอยู่ข้างถนนมาสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยก็ สะบักสะบอมโดนแบบสารพัดมาเหมือนกันนะ <laughs> อยู่ในวงการพระอยู่ในพระหลัก ร้อยหลักพันกับเขามาก็เยอะ สิเช่าเช่ามาก็ไม่ใช่ว่าเช่าแบบ ถูกๆที่ไหนก็แพงเหมือนกัน แต่เราเห็นเราชอบเราก็เช่าครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL นะครับสวัสดีครับ